Ep ที่สามนะคะ ลายที่สามแล้วกัน เดี๋ยว เราสร้างหน้ากระดาษเลยนะ ไปที่บวก แล้วก็นี่สามพันคูณสามพันแล้วก็โอเค โอเคอีกทีนึง อ่า ทีนี้ เราก็ไปที่ไม้บรรทัดก่อนเลย เครื่องทุ่นแรงที่เราจะใช้ตลอดตอนนี้นะ คือเดี๋ยว อี พี หน้าก็ไปวาดรูปกันก็ได้เนาะ วันนี้ทำลายผ้าก่อนเนาะ แบ่งเป็นสีแล้วนะคะ ก็ไปที่บัตร เอาบัตรอะไรก็ได้อะ หลับตาจิ้ม <laughs> อะไรดีวะหนึ่งสองสามปึ้ง อ่ะลองบัตรนี้เอาอันนี้มันบัตรดินสออะเอาบัตรฟุ้งฟิ้งกัน เอาบัตรนี้ บัตร บัตรปากกาหมึกเจลกากเพชร นะ เสร็จแล้วพอจิ้มเลือกแล้วเราก็ไปจิ้มไอ้ตรงข้างนอกข้างนอกเครื่องมือเนี่ยมันก็หายไปแล้ว นี่เราลองดูลองดูก่อนนี่ บัตรมันจะเป็นแบบนี้ อ๋อ บัตรจะเป็นแบบดาวๆแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราทำลองทำดูก่อน เราเอาเป็นลายอ่ะปรับบัตรไปสักห้าสิบก็แล้วกันนะคะ เอาสีอะไรนี่มันสีดำเนาะเขียวอ่ะ เลือกอันนี้เสร็จแล้วเราก็แตะข้างนอกให้เครื่องมือหายไปนะ เอา เห็นปะคะอ่ะไม่เห็นก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีพื้นหลังก่อนสีพื้นหลังก็มาที่ตรงนี้ตรงเลขหนึ่งตรง layer นี้ค่ะ แล้วมันก็จะเกิดหน้าต่างนี้เห็นไหมพื้นหลังมันจะมีให้เลือกเราเอาอันแรกอันที่เป็นสีขาวพอแตะมาแล้วมันก็จะบางคนก็ขึ้นเป็น palette สี บางคนก็ขึ้นเป็นวงล้อสีอ่ะเราก็เลือกเอาแล้วกัน ประมาณนี้ หรือจะเลือกในนี้ก็ได้จิ้มเอานี่นะแต่ถ้าไม่พอใจตรงนี้ก็ไปไปปรับสีใหม่ตรงนี้นะคะ อ่ะสมมติได้หนึ่งสีนี่เป็นสีนี้สีม่วงเนาะ เอาละตรงนี้ดอกดอกเป็นสีนี้แล้วอ่ะเราเปลี่ยนสี สีตรงนี้ให้เป็นสีอื่นก็ได้อ่ะ ว่าว่าเป็นสีชมพูอ่ะ ก็ใส่ไว้เถอะ นี่ วาดไปเลย อยากวาดอะไรน้องวาดไปเลยลูกนี่ โอเค อ่ะนี่ได้หนึ่งอันแล้ว ต่อไปเราก็ วาดมุมอ่ะเปลี่ยนสีใหม่เอาสีอะไร ไปวงล้อสีก็ได้อ่ะไปวงล้อสีเปลี่ยนสีใหม่ เฮ้ยเมื่อกี้เป็นสีนี้แล้วเอาเหลืองเหลืองมั่งอ่ะ เอาเหลืองมั่งแล้วก็ใส่ไป โอเค อ่ะใส่ตรงนี้นิดนึงอ่ะ แค่นี้นะ ตรงไหนด้วยตรงนี้อ่ะตรงนี้นิดนึง อ่ะเยอะไป เราจิ้มไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างอะไรเลยนะคะเนี่ยใส่เป็นแหลกๆเลยนะ อ่ะพอได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ ไปที่ลูกศรสี่ทิศนะ แล้วก็ไปที่ซูมเอ้ยไม่ใช่ขอโทษไปที่ทำซ้ำแล้วก็แตะให้มันเป็นสีฟ้าแล้วก็เลื่อนลงไป ลงเลื่อนลงไปข้างล่างก็เจอคำว่าซูม แล้วก็ นี่ลดเปอร์เซ็นต์มัน ลงสักอ่า ยี่ห้า ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ อ่าแล้วก็ติ๊กถูก เสร็จหนึ่งลายเราได้หนึ่งลายแล้วเราปิดไม้บรรทัดไป off ก่อนอ่ะ ได้หนึ่งลายแล้วคุณหนูนี่เห็นปะ โอเคไหมคะ โอเคแหละ <laughs> อ่ะแล้วสมมติว่าเพิ่มอีกนิดนึงจาก ครั้งก่อนเราไม่ได้ไม่ได้ปรับอะไรใช่ไหมเราลองไปที่คำว่าธรรมดานี่มันจะมีอะไรให้เราปรับเยอะแยะเลยเห็นปะ อ้าวอันนี้มัน ไม่ขึ้นอ่ะ แต่ดูตรงนี้นะ เนี่ย อ่ะสมมติว่าเป็นอันนี้มันขึ้น สีมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นปะเอาใหม่ มันเป็นดอทสีอ่ะแตะใหม่ แตะไปเรื่อยๆอ่ะดูว่ามันมันเปลี่ยนเป็นสีอะไรได้บ้างเราก็เลือกเอาอันที่เราชอบเงี้ยเนี่ยอย่างอันนี้มันก็ทำให้มัน มืดลงนะ ก็คุมโทนดีอย่างนี้นะตรงเนี้ยสามารถเล่นได้นะคะทุกคน สังเกตตรงนี้นะ สีพลิกกลับหักออกแบ่ง บางอันก็กลืนหายไปเลยบางอันก็สีแบบเด้งออกมาเลยบางทีก็ เนี่ยเป็นขาวดำอ่าอันนี้อันนี้พอประมาณ คือลองดูลองเล่นดูถ้าอันไหนมันแบบ ไม่เห็นจะเป็นต้องใส่อะไรพวกนี้เลยเราก็กลับไปอันเลอันเดิมของเราเนาะ อันที่คำว่าธรรมดาเนี่ยก็คือค่าปกติค่า default ของเรานะค่าเริ่มต้น อันนี้มันสวยแล้วเราก็ไม่ต้องปรับไงแต่แต่ แต่ตรงเนี้ยเอาไว้เผื่อใครอยากจะเล่นอะไรก็ไปแตะเล่นได้เนาะ สมมติว่าเราได้ได้งาน ชิ้นนี้แล้ว <laughs> เริ่มพูดผิด ไปที่ลูกศรชี้ ไปทางซ้ายอันนี้นะ แล้วก็ย้อนกลับไปแกลเลอรี่ของฉัน อ๋อ แล้วก็แชร์ค่ะ แล้วก็ไปที่ภาพแล้วก็เลือก พี เอ็น จี แล้วก็โอเคอีกทีหนึ่งอันนี้เราก็เซฟขึ้นไปอยู่ใน Google Drive เนาะ โอเคไหม Google Drive อืมแล้วก็ เราไปเราเลือก J อ่าเราก็ไปเลือก แฟ้มของเราที่มันเป็น พี เอ็น จี นะเมื่อกี้เราเลือก พี เอ็น จี อ่ะ แล้วก็เลือกเราเลือก พี เอ็น จี แล้วเราตั้งชื่อยังเมื่อกี้เราลืมตั้งชื่อเนาะ เอาเป็นอะไรสีม่วงแล้วกันเอาเป็นม่วง ม่วง พี เอ็น จี บันทึก ได้แล้วเราเราเซฟขึ้นไปอยู่บนคลาวด์พร้อมที่จะส่งขายแล้วนะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ